ครับกราบ อิมินา สักการะนัง ตังพุทธังอภิปูชยา มันอิมินา สักการะนัง ตังธัมมังอภิปูชยา มันอิมินา สักการะนังตังสังฆังอภิปูชยา มัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสว่างคาตัวภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ต่อไปกล่าวคำถวายทานนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต มัตตกะภัตตานิ สะปริวรานิ สีลวันตัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต สีลวันโต อิมานิ มัตตกะภัตตานิ สะปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุอาทินัง ยาตกานันจา ทีฆรัตตัง นิตายา สุขายา ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งมัตตกะภัต และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ ขอท่านผู้เจริญจงรับ ท่านรับแล้ว เพื่อให้เป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดถึง ผู้ที่ลาจากโลกนี้ ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า มีชื่อว่า นายสะอาดเสียงลำ นางเผาเสียงลำ หลวงพ่อมนุษย์นางมะลิงเสียงลำ นายอุดมจงมีชัย นางทับทิมจงมีชัย นายเผยโคสานุวงศ์ คุณตามะหลอยคุณยาย ศรีนางเสียงลำ พร้อมญาติพี่น้องทั้งหลาย ถ้าหากว่า วิญญาณของบุคคลที่กล่าวนามมาแล้วนี้ สิงสถิตอยู่ณสถานถิ่นใด ท่านทราบแล้ว ด้วยญาณและวิถีใดๆขอจงมารับเอา ซึ่งส่วนบุญส่วนกุศล ที่บุตรธิดา และญาติพี่น้อง ได้ทำบุญอุทิศให้ในวันนี้ ถ้าหากว่า วิญญาณของท่านตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าหากได้สุขแล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ เต็มตัวรับพรจะได้อนุโมทนา วันนี้เป็นวันที่สอง นะของปีมะเส็ง งูน้อย หลังจากได้เฉลิมฉลองนะปีใหม่ไทย นะตั้งแต่วันวานวันหลังวันก่อน นะเป็นช่วงฤดูกาล อากาศร้อนนะในเมืองไทยตะวันตกศีรษะ ทำให้อากาศร้อนนะในเมื่ออากาศร้อนธรรมชาติของการเป็นอยู่ ของผู้คนทั้งหลาย นะยอมเสาะหานะเครื่องที่พาให้มันผ่อนร้อนนะนั่นก็คือการเล่นน้ำ นะเป็นช่วงเป็นเวลานะเป็นเทศกาลนะเล่นน้ำอาบน้ำนะสนุกสนานเพลิดเพลิน นะก็คงหมายเอาว่าหนึ่งรอบปี นะให้มีสักช่วงหนึ่งนะเป็นช่วงเวลา นะที่ผู้คนจะได้นะผ่อนปลนผ่อนคลายนะที่ผู้คนจะได้พบปะนะความเป็นญาติญาติพี่พี่น้องน้องนะบ้านใกล้บ้านไกลไกล ก็รวมกันนะยิ่งเฉพาะทุกวันนี้ นะมันชัดเจนนะเพราะลูกเต้าหล่อหลานเหลน นะครอบครัวหนึ่งบ้านหนึ่งยากยากนักนะที่จะได้รวมตัวกันนะต่างคนต่างมีภาระต่างคนต่างมีหน้าที่ ต่างคนต่างมีบทบาทต่างคนต่างนะโลกกว้างนะอยู่กันคนละมุมโลกอยู่กันคนละที่ กว่าที่จะได้นัด หมายนะรวมกันก็ยากเลยนะฉะนั้น คนโบราณ นะก็อาศัย นะฤดูกาลนะอาศัยความร้อนความหนาว มาพบปะกัน นะก็นัดหมายกันว่าเอาเถอะนะหนึ่งปียากนักก็รวมกันสักครั้งหนึ่งได้ไหมนะนอกจาก เรารวมเป็นรวมตายละรวมบุญหน่อยได้ไหมนะบางทีรวมเป็นรวมตายแล้วก็ยัง นำไปมาหาสู่กันไม่ได้นะเพราะภาระธุระนะเรื่องชีวิตเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องเป็นเรื่องอยู่ ของผู้ของคนทั้งหลายภาระธุระตามใจปรารถนาตามใจอยากนะมันมีเยอะมาก นะมันมีกิจการงานมาก พระพุทธเจ้านะระบุเรื่องของนะฆราวาสญาติโยมว่าพหุกิจจาพหุกรณียานะเป็นบุคคลผู้มีกิจที่จะต้องทำมีกรณียกิจ นะที่จะต้องทำนะมีงานเป็นกรณีกรณีไปหมายความว่ามีงานเฉพาะเฉพาะ นะตัวของตัวเองนะเพื่อให้มีงานเพื่อให้มีเงินเพื่อให้มีอยู่เพื่อให้มีกินเพื่อให้ นะไม่อดไม่อยากนะเพื่อให้นะมี ความพอเป็นพอไปได้นะจากนั้น เมื่อพอเป็นพอไปได้แล้วเขาก็เพิ่มนะเกียรติเข้ามาเพิ่มยศเข้ามาเพิ่มความรับผิดชอบเข้ามาเพิ่ม นะอะไรต่อมีอะไรเข้ามาอีกมากนะในความเป็น มนุษย์ผู้หนึ่งผู้หนึ่งความเป็นมนุษย์ของคนผู้หนึ่งผู้หนึ่งก็ยากพอแรงละนะเรื่องอยู่เรื่องกินเรื่องหลับเรื่องนอนเรื่องเสาะไสแสวงหาเรื่องครอบเรื่องครัวนะมนุษย์คนหนึ่งก็ก็หนักพอแรง นะเอา นะเกียรติยศหน้าตานะเพิ่มเติมเข้ามาเอาคำยกย่องสรรเสริญเพิ่มเข้ามาเอา นะความดีความได้เพิ่มเข้ามาก็เป็นเรื่องใหญ่ นะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะฉะนั้นการเป็นอยู่นะในชีวิตของคนคนหนึ่งพระพุทธเจ้าสรุปว่าชีวิตการเป็นอยู่เป็นของยากนะชีวิตการเป็นอยู่เป็นของยากนะก็คือชีวิตได้มาไม่ยากเท่าไหร่หรอก นะแต่เมื่อได้มาแล้วเนี่ยยากไปจนถึงนวาระสุดท้ายนะตอนท้ายของชีวิตก็ยากด้วยโรคภัยไข้เจ็บนะยากด้วยความแก่ชรานะตอนหนุ่มตอนสาวนะก็ยากด้วยนะความเพลิดเพลินความสนุกสนานนะรสอันอร่อยนะของโลกนะตอนเด็กตอนเรียนก็ยากกับการเป็นเด็กเป็นเรียนนะตอนเป็นลูกเล็กเด็กๆเล็กๆนะก็ยากกับ อยากเติบอยากโตนะมันไม่มีอะไรง่ายไม่มีอะไรสบายนะฉะนั้น นะยิ่งไปเพิ่มภาระนะเกียรติยศหน้าตายกย่องสรรเสริญอะไรต่อมีอะไรเพิ่มเข้ามาก็ต้องแบก นะต้องแบกรับต้องแบกภาระไปนะพระพุทธเจ้า นะว่าชีวิตเป็นของยากนะแต่บัณฑิตนักปราชญ์โบราณนะก็ว่าเออในเมื่อชีวิตเป็นของยากก็ให้ผ่อนปรน ให้ผ่อนคลายนะให้ย้อนมานะที่ความอบอุ่นนะให้ย้อนมาที่คำว่าครอบคำว่าครัวนะเมื่อวานก็พูดว่านะคำว่าครอบครัวนะจะมีคนนั้นตายคนนี้ตายพ่อตายแม่ตายปู่ย่าตายายล่วงไปก็ตามนะญาติญาติพี่พี่น้องน้องลูกเต้าเหล่าหลานเหลนล่วงไปก็ตามแต่ ความเป็นครอบเป็นครัวนะก็ต้องรักษาไว้นะต้องรักษาไว้ให้ให้ได้นานๆนะให้ได้มากๆนะฉะนั้นการรักษาคำว่าครอบครัวนะเครือญาตินะบรรพชน นะก็เลยกำหนดให้มีการทำบุญ นะมีการกำหนดทำบุญนะคนสะดวกนะวันนะแรกวันสองวันสามนะวันเถลิงศกวันนี้นะนับเป็นวันที่สอง ของปีจันทรคติ นะเอาคติทางพระจันทร์นะเป็นการเคลื่อนปีใหม่ไปนะก็ ก็เลยต้องทำบุญนะเพื่อรักษาคำว่าครอบครัวพี่น้องเพื่อนฝูงมิตรสหายนะสายสัมพันธ์นะอย่างใดอย่างหนึ่งนะสัมพันธ์ด้วยความเป็นญาติสัมพันธ์ด้วยความเป็นมิตรสหายสัมพันธ์ด้วยความ นะเป็นสาขาเป็นคนรักเป็นคนที่ดูแลนะกันและกันก็ต้องต้องดูแลกันนะถัวเฉลี่ยแบ่งรับแบ่งชอบ นะแบ่งผิดแบ่งถูกนะด้วยกันนะโลกมันจึง เป็นภาระนะพอเราคนเดียวก็ก็พอแรงนะถ้าสังเกตดีๆนะเรามาเกิดตัวเปล่านะเรากลับไปสถานที่เก่าก็ตัวเปล่านะไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของของเราจริงๆนะพูดอย่างนี้ก็ก็ก็ไม่ถูกนะตามคติโลกนะมันถูกตามคติของพระธรรม แต่ไม่ถูกโลกนะโลกก็ต้องมี นะเครือมีญาติมีพี่มีน้องมีวงมีวานนะมีว่านมีเครือ นะต้องมีมิตรมีเพื่อนมีหมู่มีฝูงมีสหายนะนะโลกก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะก็โลกก็เป็นมาอย่างนี้ นะไม่เป็นไปอย่างอื่นนะแม้กระทั่งมาบวชเป็นพระ อย่างอาตมาภาพนะก็ต้องมีนะผู้ที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องนะมีลูกศิษย์ลูกหามีสานุศิษย์อย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะเพื่อให้มี การช่วยเหลือเกื้อกูลกันเพราะชีวิตเราคนคนเดียวนะไม่อาจที่จะอยู่ได้ในโลก ใบนี้นะดังนั้นการจะอยู่ในโลกนี้ได้ต้องต้องอาศัยคนหลายๆคนนะเราจึงจะอยู่ได้กับโลกอันเนี้ยนะถ้าเราอยู่คนเดียว นะทั้งโลกไม่สนุกแน่นะโลกนี้ทั้งใบ นะดาวโลกนี้ทั้งโลกเราอยู่คนเดียวคงคงไม่สนุกนะก็สนุกเพราะ เราได้อยู่ด้วยกันหลายๆคนหลายๆฝ่ายนะดีได้ทำบุญได้ทำใจได้รักษานะก็ชื่อว่าเป็นเรื่องที่งดงามนะในชีวิตของเรานะนอกนั้นก็มีหน้าที่อะไรทำนะก็ก็ทำทำไปให้ดีๆนะเพราะจริงๆแล้วนะนะชีวิตของเราจริงๆนะคนคนหนึ่งนะนะสออยู่สอกินนะแล้วก็สอหานะความคิดความอ่านความรู้ความฉลาดเท่านั้นนะนะอย่างอื่นไม่มี นะอย่างอื่นไม่มีเลยนะอย่างอื่นนั่นเราเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องนะด้วยเพื่อผู้อื่นทั้งหมดนั่นนะ นะสออยู่สอกินเราต้องกินเพราะมันหิวนะสอนุ่งสอห่มเราต้องนุ่งต้องห่ม นะสอความคิดความอ่าน นะเพราะเราอยู่กับโลกนี้ต้องมีความคิดมีสติมีปัญญานะคิดอ่านเพื่อที่มีงานทำคิดอ่านเพื่อที่มีเงินนะมีเงินก็คิดอ่านเพื่อที่ให้มีอาหารการกินให้มีการนุ่งการห่มนะมีการนุ่งการห่มมีอาหารการอยู่กินก็คิดหาความผาสุก นะในชีวิตที่ชีวิตนะความสุขสบายนะในชีวิตเรานะก็มีจุดรวมที่ที่จุดเดียวนั่นก็คือเอาชีวิตให้รอด อย่างมีความผาสุกนะก็เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าสรุปนั่นแหละว่าชีวิตเป็นของยากยากที่จะมีความผาสุกตลอด เวลา นะตลอดตั้งแต่แว่แว่นะไปจนถึงนอนนิ่งนะลาโลกด้วยความนะพอใจลาโลกด้วยความสมัครใจนะแต่หลายคนหลายคน นะก็ไม่ต้องการที่จะลาโลกใบนี้นะไม่ต้องการไม่สมัครใจ นะที่จะลาโลกนี้นะแก่เท่าใดเท่าเท่าใดก็ต้องรักษาต้องดูแลนะถึงที่สุดแล้วก็ต้องต้อง ยอมรับนะเป็นอย่างนั้นเพราะมันเป็นความจริงนะก็ขออนุโมทนา นะเป็นบุญเป็นกุศลนะเริ่มต้นปีใหม่นะก็เริ่มใจที่งดงามนะเริ่มต้นปีใหม่เริ่มต้นที่ใจแจ่มใสเริ่มปีใหม่เริ่มที่ใจนะสงบสุขนะเริ่มต้นปีใหม่เริ่มที่ใจดีๆก็ความรู้สึกดีๆนะการก้าวได้ไปต่อนะกับชีวิตของเรานะรื่นเริงบันเทิงนะไปได้อีกปีหนึ่งนะได้ไหมนะก็ก็ให้ให้ให้ปลอบตัวเองให้ถามตัวเองนะว่าปีนี้นะ มาเสงงูน้อยเนี่ยนะเรามีความสุขนะไปต่อได้อีกปีหนึ่งได้ไหมเรามีอายุ นะไปต่อได้อีกปีหนึ่งได้ไหมนะได้นะก็ตอบตัวเองว่าได้พอพอได้แล้วก็ต้องรักษา สุขภาพกายรักษาสุขภาพใจนะสุขภาพใจก็สำคัญมากนะเพราะสุขภาพกายนะย่อมเป็นไปตามอายุวัยวันนะคนที่เกิดมานานนะก็ย่อมบ่นว่านะกับกระดูกกระเดี่ยวเอวเข่านะโรคภัยไข้เจ็บนะตับไตไส้พุงอะไรต่อมีอะไรเพราะมันใช้งานมานานนะ อยู่ในโลกนี้มาก่อนคนอื่นก็ต้องยอมรับสภาพนั้นนะหมอนัดบ้างไปหาหมอบ้างอะไรบ้างต่อมีอะไร นะก็ต้องยอมรับนะคนเพิ่งเกิดมาในโลกนี้เขายังไม่เป็นอะไรเขาก็ปลอนะคล่องตัวนะไปมาเดินเหินทำกิจการงาน อะไรต่อมีอะไรได้เต็มที่เต็มกำลังนะก็ นะให้รักษาให้ดีเพราะเราเป็นนะคนรักเราคนเดียวนะเราเป็นคนที่เรารักมากที่สุดนะคนเดียวกายก็สำคัญใจก็สำคัญนะเมื่อใจสำคัญเราก็นะฉาบทานะด้วยบุญด้วยกุศลด้วยความกตัญญูกตเวทิตานะก็ มารึกถึงญาตินะอย่างวันนี้นะคณะบุตรหลาน นะของคุณตาสะอาดคุณยายเผาเสียงล้ำนะก็ทำบุญให้เป็นบุญเป็นกุศลแก่บรรพชนนะบรรพบุรุษปู่ทวดย่าทวดนะให้เป็นบุญเป็นอานิสงส์นะในการทำบุญก็ถือว่าได้ตั้งใจนะอย่างเต็มที่เต็มกำลังเอ่ยชื่อออกนามนะวันนี้คณะถวายภัตตาหารประจำวันนะคณะศิษยานุศิษย์กลุ่มบุญพระราชทรงธรรมนะในพระคุณเจ้าหลวงปู่จามปุญโญ นะได้รวมพลังนะให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดี นะในช่วงนี้นะอาตมาภาพ นะรับภาระรับหน้าที่นะในการช่วย นะทางราชการนะช่วยทางจังหวัดนะในการนะรับเสด็จเตรียมการการรับเสด็จนะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะกรมสมเด็จพระเทพนะรัตนราชสุดานะนี่จะเสด็จมาเปิดอาคาร นะสำนักงานนะเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารนะในวันที่สิบแปดนะที่จะถึงนี้นะก็ยุ่งหน่อย นะก็วุ่นหน่อย นะเพราะต้อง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 รับงานนะไม่ใช่รับเพื่อมีรายได้นะแต่รับเพื่อมีรายจ่าย นะไม่ใช่รับแล้วมีมีค่าจ้างนะอันนี้ นะรับงานแล้วก็ต้องจ่ายค่างานนะก็เป็นเรื่องปกติ นะก็ถ้าไม่รับก็ก็ได้นะเขาก็ไม่ว่าอะไรนะแต่ในเมื่อรับแล้วก็ก็ทำนะให้เต็มที่เต็มกำลังนะเพราะชาติบ้านเมืองนะย่อมนะช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันนะเราอยู่ในฐานะพระสงฆ์นิกรราษฎรประชาชน นะก็เป็นนะขี้ฝุ่นธุลีนะสักเม็ดสักก้อน ในการสร้างความเป็นปึกแผ่น ให้กับชาติบ้านเมืองนะชาติบ้านเมืองอยู่ได้พวกเราก็อยู่ได้พระพุทธศาสนาก็อยู่ได้นะความที่เราได้อิสระในการทำงานในการหาเงินในการดื่มในการกินในการไปในการมานะเราก็ไม่ต้องถูกนะการกดขี่ข่มเหงนะจากบุคคลอื่นนะได้อิสระเสรีภาพ นะก็ถือเป็นส่วนหนึ่งนะในการสร้างชาติบ้านเมืองนะมองกว้าง นะมองเป็นบวกก็ก็เป็นเรื่องดีนะถ้ามองเรื่องว่าไม่ธุระไม่ใช่ นะก็ก็เป็นเรื่องถูกเหมือนกันนะแต่ก็ทำไปเถอะนะใครมีอะไรทำก็ทำทำไปตามหน้าที่ของตัวเองให้ให้ดีก็พอนะไม่ต้องบ่นว่าไม่ต้องนะพร่ำเพ้อกับสิ่งที่เราพอใจทำนะทำมันไม่เบียดเบียนใครไม่รุกรานใครก็ทำไปเถอะนะก็สนุกกับงานที่เราทำนั่นแหละเป็นพรอันยิ่งนะสนุกกับชีวิตที่เหลืออยู่นะเป็นพรอันประเสริฐในชีวิตของท่านทั้งหลาย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรเอนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุหังคิปเมวะสมิชตุสเปปุเรนตุสังกปา จันโตปนรโสยธามานิโชติระโส ยธา เม นิโย วิวะชานุสาม โก วินาสตุมาเตมวะ วันตรายโย สุขี ดิงกายุโกมอาวามิวันดนาสิ นิสนิชังวุธามจายโนจัตตา ธรรม วันดาติอายุวันโนสุขัง นาลัง อาดานิเมอาคานิเม ยติมิดาสขะชเม เปตานันดาคินังดัชชาบุเพกตามนุสรังนาหิรุณาวาโสโกวาอายาวัญญาปริเดวนานาตังเปตานมัทธายาเอวังดิฐานดิยาตโย อายันชังโกดากินาดินาสังกัมหิโสปฏิติตาดิงกาลตังหิตายาสาธานาโสปกปติโส ยติธัมโมชยานิดาสิโตเปตานะ อาดาวราราปารัญชามิโคนามโนปดินังโตเมหิปุญ ยังปัสสุตานาปกันติภาวตุสาปมังกรังราคันโนสามเนวตาสาปบุทธานุภาเวนัสดาโสทิปวันตุเต ภาวตุสาปมังการังราคันโนสามเนวตา สาปธัมมานุภาเวนัสดาโสทิปวันตุเต ภาวตุสาปมังการังราคันโนสามเนวตา สาปสังฆา นุภาเว นะสดาโส ติ ภวันตุ